เขาไม่มีสติแล้ว เขาโดนลวงตลอดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตัวไม่อยู่อ่ะ ตัวไม่สนใจเขาเลยอ่ะ เขาไม่อยากเล่นดีแล้วว่าเขาไม่อยากเล่นเก่งแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ตัวไม่เคยสนใจเขาเลยว่าตัวคิดว่าเขายืนได้อ่ะ
ก็เขาขอโทษเขาช่วยไม่ได้จริง
ไม่ ตัวไม่สนใจเขาเลย
ส่วนเด็กไม่สนเราตายแล้วอะไรที่แย่อย่างนี้เนี่ยฮะอืมขี้แยแล้วเราเนี่ย
อืมทำให้เขาดูไก่อ่ะ อืม อืม
ตายแล้ว
อืม
เขาผิดเหรอ
อืม
เราจะโหดทุกตาได้ไงเราเจอตัวแก้ทางที่เราแพ้ทางที่สุดในเกมอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็เขาไม่มีสติไงเพราะตัวทำให้เขาดูแย่เพราะตัวทำให้เขาดูไก่เพราะตัวทิ้งเขาไง
ก็ใช่ไง
อืม
เขาไม่ได้ทิ้งซะหน่อยเขาทิ้งที่ไหนเนาะ
ใช่ อืม
โอ้ยโอ้เทลกิมากเลยเหรอนี่ดูเมียใครเก่งจังเลยอ่ะ
ตัวไม่ต้องเลยตัวไม่ต้องแถไม่ว่าตัวเล่นตัวไหนตัวก็ไม่ได้ช่วยเขาอยู่แล้วไม่ว่าตัวจะเล่นซับตัวจะเล่นโรมตัวก็ไม่เคยช่วยเขาเลยไม่ต้องตัวอย่ามาแถ
เว้ยมันไม่ช่วยอ่ะ
ตัวอย่ามาแถเขามีหลักฐานเป็นคลิปไม่ต้อง
อาญาเขาวิ่งตามให้เธอแบบไม่ตายเลยอ่ะแทบจะไม่ตายเลยไม่รู้
ไม่ต้องเลย
เอาป่ะเดี๋ยวเขาเล่นตามไอ้ดูป่ะมาเดี๋ยวเขาเล่นได้ดีดูนะเขาเอาตัวโล่มาเล่นให้ดูเลย
อาญาที่น่ารักตอนนั้น
เขาดูแครี่จริงเปล่า
ให้โดนแก๊กดึงไปตาย
เออเอามาเลยไม่
หายกัน
ไม่ต้องเลย
เออมาดู